สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food ค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำวุ้นกะทิไข่ดาวกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำวุ้นไข่ขาวกันนะคะ วุ้นไข่ขาวเราใช้กะทิอยู่ที่ 500 ml ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผงวุ้นนะคะ อยู่ที่ 3 ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ และอีกส่วนก็คือวุ้นไข่แดงค่ะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 200 ml ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นอยู่ที่ 1 ช้อนชาครึ่ง พักทิ้งไว้ค่ะประมาณสัก 10 นาทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มสูตรเข้มข้นค่ะ อยู่ที่ 80 ml ค่ะ น้ำส้มสูตรเข้มข้นนะคะ แล้วก็สามารถใช้ยี่ห้อต่างๆตามชอบค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็จะใช้ยี่ห้อของติ่งฟงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำวุ้นไข่แดงกันก่อนนะคะ แล้วก็นำวุ้นค่ะมาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสูตรเข้มข้นลงไปค่ะ อยู่ที่ 80 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้น้ำตาลละลายให้หมดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นไข่แดงนะคะ มาใส่พิมพ์ครึ่งทรงกลมนะคะ เราก็จะใส่ให้เต็มพิมพ์ของเราประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักวุ้นให้เซตตัวค่ะ ประมาณสัก 30-40 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำวุ้นไข่ขาวนะคะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เมื่อผงวุ้นนะคะ ละลายดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 120 กรัมนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ละลายค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำวุ้นไข่ขาวของเราค่ะ มาใส่ในพิมพ์นะคะ หรือว่าใส่เป็นถ้วยนะคะ วันนี้นะคะ แอดใช้เป็นถ้วยพลาสติกขนาด 2 ออนซ์ค่ะ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะประมาณ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นที่เราพักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีก็เซ็ตตัวแล้ว แล้วก็วุ้นไข่แดงของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำวุ้นไข่แดงของเราค่ะ ใส่ในวุ้นไข่ขาวของเราเลยนะคะ ใส่ช่วงกลางๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำวุ้นนะคะ ไข่ขาวค่ะ เทลงไปอีกนะคะ เล็กน้อยค่ะ เพื่อให้วุ้นไข่แดงของเรานะคะ อยู่ติดกับวุ้นไข่ขาวแน่นยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็พักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิไข่ดาวของแอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เราก็จะนำฝาค่ะ มาปิดให้เรียบร้อยนะคะ สามารถทำขายได้นะคะ อันนี้เราก็จะทำแจกเพื่อนๆนะคะ ก็ ปิดฝาให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ง่ายต่อการแจกด้วยค่ะ ก็อันเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ วุ้นกะทิไข่ดาวของเรานะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ